สวัสดีครับ หลังจากที่มีข่าวหนาหูว่ากัมพูชาเสริมกำลังเข้ามาตามแนวชายแดนหลายที่ ทั้งภูมะเขือบ้าง สองพัน ปราสาทตาควาย สามพัน ปราสาทคณา ห้าพัน เกิดความตื่นตระหนก ทางกองทัพบกต้องออกมาบอกว่าเป็นข่าวปลอม แต่หลายคนยังเชื่อว่าเป็นข่าวจริง แอดมินเชื่อว่าการเสริมกำลังของเขมรมีอยู่แล้ว แต่ไม่ถึงขั้นเสริมมาเป็นหมื่นขนาดนั้น ทางกองทัพก็ดูอยู่ ส่วนภาพที่เขมรปล่อยออกมา เราก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพตั้งแต่ตอนไหน มีวิดีโอหนึ่งบอกว่าเป็นภาพทหารเขมรเสริมกำลังเข้ามาตามแนวชายแดนไทย แต่ว่าไม่มีอาวุธประจำกายสักคน เหมือนการฝึกเดินทางไกลมากกว่า บางทีเขมรกำลังปั่นไทยอยู่ก็เป็นไปได้ ส่วนคนไทยก็มาปั่นกันเองต่อ ให้นึกถึงตอนที่คนไทยปั่นกันเองเรื่องว้าแดง เอาภาพการขนยุทโธปกรณ์ของกองทัพไปซ้อมรบ ซึ่งมันมีมานานมากแล้ว เอาภาพออกมาบอกว่ากองทัพขนอาวุธไปรบกับว้าแดง มันก็มีมาแล้ว ได้ความสนใจยอดวิว แต่ว่าความจริงไทยกับว้าแดงไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีกเรื่องที่คนพูดถึงกันก็คือการถมทะเลสร้างถนนของเวียดนาม บริเวณใกล้กับเกาะฟูกัวก โดยเกาะฟูกัวกมันก็มีเรื่องราวการอ้างสิทธิ์ เขมรก็บอกว่าเป็นของเขมร เวียดนามก็บอกว่าเป็นของเวียดนาม จนฝรั่งเศสเข้ามา แล้วก็มีการขีดเส้น แต่ว่าไม่ได้ชี้ชัดว่าเป็นของใคร ในปี สองพันห้าร้อยสิบ เวียดนามก็ได้ประกาศว่าเกาะฟูกัวกเป็นของเวียดนาม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เขมรแดงส่งกำลังเข้ายึดเกาะฟูกัวก แต่ว่าเวียดนามก็ยึดคืนได้ สรุปเขมรแพ้ เกาะฟูกัวกเป็นของเวียดนาม ยิ่งฮุนเซนได้รับการสนับสนุนจากเวียดนาม พอฮุนเซนมีอำนาจก็ไม่กล้าไปทวงเกาะฟูกัวกอยู่แล้ว ปัจจุบันเกาะฟูกัวกเป็นเขตบริหารพิเศษ มีประชากรประมาณ แปดหมื่นห้าพัน คน เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ต่อมาเขมรมีโครงการขุดคลองฟูนันเตโช เพื่อการขนส่งสินค้าจากพนมเปญออกสู่ทะเล จากเดิมเส้นทางต้องออกทางเวียดนาม เขมรเลยขุดคลองลัดออกมาในเขตของตนเอง ไม่ให้ผ่านไปทางเวียดนาม เขมรไม่ต้องการให้เวียดนามควบคุมเส้นทางการค้า เวียดนามก็ไม่พอใจ ทางออกคลองฟูนันเตโช ก็ออกมาใกล้ๆชายแดนเวียดนาม ซึ่งเป็นน่านน้ำของเวียดนาม คลองฟูนันเตโชก็ออกมาแถวฮาเตียน มันมีเกาะเล็กๆอยู่ การที่จะออกสู่ทะเลใหญ่ได้ง่าย ต้องเข้าน่านน้ำเวียดนาม ด้วยความที่เวียดนามไม่พอใจการขุดคลองฟูนันเตโชอยู่แล้ว เลยมีภาพเวียดนามถมทะเลสร้างถนนจากฝั่งมายังเกาะฟูกัวก มีหลายคนวิเคราะห์ว่าเวียดนามจะสร้างถนนยาวมาถึงเกาะฟูกัวก เป็นการตัดทางออกสู่ทะเลของเขมรของเส้นทางคลองฟูนันเตโช แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วมันยังมีทางออกในน่านน้ำของเขมรอยู่ ไม่น่าจะมีอะไร หลังจากที่มีคนไทยวิเคราะห์ว่าเวียดนามจะถมทะเลทำถนนปิดทางออกเขมรก็มีคนท้องถิ่นหมายถึงคนที่อยู่ในเวียดนามออกมาบอกว่าเวียดนามมีแผนทำถนนไปถึงท่าเรือที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้นซึ่งเป็นเกาะอยู่ระหว่างฝั่งกับเกาะฟูกัวกไม่ได้จะทำถนนไปถึงเกาะฟูกัวกเอ็ดมินแค่เล่าให้ฟังว่ายังปิดทางเขมรไม่ได้ อีกเรื่องก็คือมีข่าวว่าเขมรจะกู้เงินจากต่างประเทศเป็นแสนล้านซึ่งปกติเขมรก็กู้เป็นประจำก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่าเขมรจะเอาไปซื้อยุทโธปกรณ์มาสู้กับไทยหรือเปล่าตอนนี้เขมรทำอะไรเป็นประเด็นทั้งหมดแล้วก็มีข่าวว่าเขมรจะไปซื้อยุทโธปกรณ์จากยุโรปตะวันออกเขมรจะไปซื้ออะไรเกิดคำถามและก็จะซื้อจากใครก่อนหน้านี้สหรัฐยกเลิกการคว่ำบาตรการซื้ออาวุธของเขมรก็เป็นที่ฮือฮามีการวิเคราะห์ไปว่าสหรัฐจะขาย f 16 ให้กับเขมรซึ่งแอดมินก็วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันเป็นไปแทบไม่ได้เป็นการพูดเกินไปของนักปั่นชาวไทยไม่ใช่นักปั่นจักรยานแต่ว่าเป็นนักปั่นข่าวซึ่งการขายเครื่องบินมันไม่ง่ายเหมือนกับขายลูกอมต้องมีการพิจารณาอีกมากมายให้สภาอนุมัติและเขมรไม่มีโครงสร้างพื้นฐานรองรับแบบนี้ก็ปัดตกไปได้เลย f 16 กับเขมรนักปั่นก็ยังไม่ท้อปั่นว่าฝรั่งเศสจะให้เขมรเช่าดาโซลาฟาวเอามาสู้กับไทยอีกก็เป็นทฤษฎีเดียวกันโครงสร้างพื้นฐานไม่รองรับเช่าเครื่องบินมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับเช่ารถรายวันรายเดือนดูเหมือนไปให้ค่าเขมรมากเกินไป ต่อมามีข่าวเขมรจะไปซื้อยุทโธปกรณ์จากยุโรปมารบกับไทยซื้ออะไรจากใครคนไทยอยากรู้เมื่อดูจากประวัติการซื้อที่ผ่านมาก็พอรู้คนที่คิดว่าเขมรสนิทกับฝรั่งเศสจะได้ยุทโธปกรณ์จากฝรั่งเศสก็ไม่ถึงขนาดนั้นเขมรแทบไม่มีอาวุธจากฝรั่งเศสเลยไม่มีอาวุธตะวันตกที่ผ่านมาเขมรฮุนเซนได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามซึ่งเวียดนามได้รับการสนับสนุนจากโซเวียตทำให้เขมรได้รับอาวุธของโซเวียตไปด้วยแต่ว่าเขมรก็ไม่ได้ติดต่อกับโซเวียตแบบโดยตรงช่วงหลังมาเขมรมีจีนเข้ามาสนับสนุนก็เริ่มมีอาวุธจากจีนมากขึ้นแต่ว่าบางอย่างเขมรยังใช้ของโซเวียตการจะไปซื้อจากรัสเซียก็คงไม่ได้เพราะเขมรไม่ได้สนิทกับรัสเซียทางออกของเขมรก็คือประเทศในยุโรปที่เคยเป็นอดีตสหภาพโซเวียตหรือว่าประเทศที่มีอาวุธของโซเวียต ประเทศอิตาลีเดนมาร์กตุรกีกัมพูชาก็เคยซื้อแต่ว่ามูลค่าน้อยมากเป็นอุปกรณ์เล็กๆกัมพูชาไปหาประเทศเช็กและประเทศสโลวาเกียมากกว่าซึ่งไม่ใช่อดีตสหภาพโซเวียตแต่ว่าเป็นประเทศในสนธิสัญญาวอร์ซอก็คือประเทศที่ยอมให้สหภาพโซเวียตมาตั้งฐานทัพในประเทศและกำหนดนโยบายกลาโหมได้จึงมีอาวุธโซเวียตทิ้งไว้จำนวนมากภายหลังสหภาพโซเวียตล่มสลายไปประเทศเหล่านี้ก็ยังใช้อาวุธของโซเวียตแล้วก็มีการอัปเกรดเผื่อขายด้วย เช่นรถถัง t 55 รถรบทหารราบ bmp หนึ่ง เขมรได้มา หกสิบเอ็ด คันจากประเทศเช็ก จรวดลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ก็ได้มาจากประเทศเช็ก รถรบทหารราบ bvp หนึ่ง จากสโลวาเกีย รถกวาดทุ่นโบซีนา เป็นอาวุธประมาณนี้ แต่ว่าแอดมินจับตามอง เอส หนึ่งสองห้า มากกว่า เพราะว่าเขมรต้องการระบบป้องกัน เค เอส วัน ซี อยู่ที่พนมเปญย้ายยาก ส่วน เอส หนึ่งสองห้า เคลื่อนที่ได้ง่าย มีความคล่องตัว และแถวนั้นมี เอส หนึ่งสองห้า อยู่พอสมควร และเขมรก็เคยใช้ เอส หนึ่งสองห้า อยู่ก่อนแล้ว เอส หนึ่งสองห้า มีผลงานจัดการกับ เอฟ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และก็ f 16 มาแล้ว ในสงครามโคโซโว ซึ่งเขมรอยากจัดการ f 16 ของไทยอยู่แล้ว ถ้าเขมรซื้อได้มันซื้อแน่ๆ อีกประเทศที่มีความสัมพันธ์กับเขมรก็คือประเทศยูเครน เพราะเขมรเคยส่งคนไปช่วยยูเครน ถือว่าความสัมพันธ์ไม่ธรรมดา และยูเครนเปลี่ยนไปใช้อาวุธของตะวันตกแล้ว ไม่รู้ว่ายูเครนเหลืออาวุธโซเวียตแค่ไหน และจะขายให้กับเขมรหรือไม่ ตอบว่าไม่แน่ ส่วนที่ว่ากันว่าเขมรจะไปซื้อระบบป้องกันแพทริออต ไมก้า อิลิทที นาแซม คงเป็นไปไม่ได้ มีลุ้นแค่อาวุธของโซเวียต ใกล้เคียงที่สุดก็คือ เอส หนึ่งสองห้า มีพิสัยประมาณ สิบแปดถึงสามสิบห้า กิโลเมตร มีการปรับปรุง แน่นอนว่ามันเคยจัดการ f 16 มาแล้ว ซึ่งเป็น f 16 ของสหรัฐ เป็น f 16 ซี จี บล็อก สี่ศูนย์สี่สอง เทียบเท่า f 16 เอ บี ของไทยหรือเปล่าไม่รู้ f 16 ถูก เอส หนึ่งสองห้า จัดการได้ มาจากยุทธวิธีหรือว่ากลยุทธ์ และความประมาทของ f 16 แน่นอนว่าเขมรต้องเรียนรู้นำมาปรับใช้อยู่แล้ว ถามว่า f 16 ของไทยมีขีปนาวุธจัดการ เอส หนึ่งสองห้า อย่าง เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด หรือไม่ ไม่มีข้อมูลว่าไทยมี เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด แต่คิดว่าคงมีวิธีอื่นจัดการ ขอแค่ f 16 ไม่ประมาท รอดูว่าเขมรจะเปิดหรือไม่ เปิดเจอปูด เปิดเจอปราบ เขมรต้องกล้าๆหน่อย ไทยพร้อมรบอยู่